อ๋อ นี่นะครับเพื่อนๆ ท่อ Akrapovic นะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู ท่อใบยาวของตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ว่ามันจะสุดขนาดไหน เราจะไปดูกันนะครับ ตัวนี้คือ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะโฉมใหม่ ไฟแล้วก็ล้อที่มีวงขนาด สิบเก้า นิ้ว แต่ฟีเจอร์หลักของเราคือตัวนี้นะเพื่อนๆมาดู นี่นะครับ ท่อ Akrapovic Akrapovic ใบยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเทียบนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่เป็นปากคาร์บอนเฉยๆนะครับ แต่จะเป็นท่อใบสีดำแล้วก็มีการยิงเลเซอร์ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ จะมาพร้อมกับ slip-on นะครับ ท่อน่าจะเป็นสองนิ้วนะเพื่อนๆ เราจะมาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นเสียงยังไง นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะคล้ายๆกับของห้าร้อยนะครับ มาแล้ว ว้าวนะครับ เปิด off run ปุ๊บ ทำการสตาร์ท สตาร์ทนะครับ เพื่อนๆปุ๊บ อ๋อ นี่นะครับเพื่อนๆ ท่อ Akrapovic นะครับ เสียงไม่ค่อยลั่นนะครับ เสียงตามเอกลักษณ์ของสองสูบเรียงของตระกูลห้าร้อยนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะใช้ได้นะเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะเสียงค่อนข้างที่จะใบเพาะเสียงเพราะนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบยาวนะครับ เพื่อนๆ ใบยาวแล้วก็รีดน่าจะรีดแรงม้าด้วยแหละนะครับ มาดูรอบสูงกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถือว่า รถในรอบที่สูงก็ไพเราะนะครับ ตามสไตล์ของสองสูบนะครับ รถตัวรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ รูปทรงมันเป็นไปทางโฮลิ่งนะครับ แล้วก็ใส่ท่อกับชุดนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ แล้วก็ทีมงาน เอ็ม ที Speed Shop นะครับ ขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ